เฮ้ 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 เฮ้
เอวมา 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 เอวมา
เฮ้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ อันนี้ผืนที่หนึ่ง ลายนกลำแพนนะคะ ลำเพลิน อันนี้ลายที่สอง ส่วนตัวนี้ลายที่สามนะคะ ลายสวยๆ อันนี้ลายที่สี่นะคะ ส่วนผืนที่ห้านี้จะเป็นผ้าไหมนะคะ ห้า หก เจ็ด นี้ผ้าไหมค่ะ เป็นผ้าไหมลายสวยๆนะคะ ถ้าสนใจลายไหนก็ทักมาได้ที่ ID ไลน์เฟซสมนะคะ ผ้าไหมเราจะมีเยอะนะคะ แต่เรามาเอามารีวิวแค่เท่านี้ก่อนนะคะ จะเป็นผืนแบบที่เรารีวิวไปแล้วก็มีอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจแบบไหนก็สั่งเข้ามาได้นะคะ ที่ ID ไลน์เฟซสม เบอร์โทร 0982033802 นะคะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ สีแดงนี้ฟรีไซส์นะคะ เป็นกระเป๋าก็มีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจลายไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ มื้อนี้มาเบิ่งแม่ต่ายนอนเว็นค่ะ นอนกลางวัน นอนกลางวัน ทุกวันไม่เห็นนอนเลย วันนี้นอนนะคะนี่ สงสัยพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตร้องเพลงเพราะค่ะ แม่ต่ายเลยนอนเลย เสียงปีใหม่ค้างเลย เสียงรถพ่อมา ปีใหม่ได้ยินเสียงรถพ่อมา เราไปดูใกล้ๆ จะตื่นไหมคะ มาดูใกล้ๆกัน ขึ้นสงสัยไปไต่เห็ดนำแม่วะ แม่ไปไต่เห็ด เมื่อคืนนี้ไปไต่เห็ด อยู่บ้านเกษตรการนะคะ ไต่นำป่ายางค่ะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ แต่มีแต่ดอกน้อยๆ เห็ดปวก นั่น เสียงลูก เสียงลูกค้างเลยลุกเลย โอ้ย ปีใหม่ แม่กำลังนอน ค่ะหลังจากพี่โอ๊ตร้องเพลงกล่อมแม่ตายนอนจนตื่นแล้วบัดนี้ก็สิมา พาน้องปีใหม่เต้นโชว์เด้อค่ะบัดนี้เฮ้ยย่าย่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
จ่ายสวยจ่ายสวย
ค่ะเฮากะ
คุณครับ
ขอบคุณ
มามาเฮ้
บะหมี่นะคะหมี่กับข้าวกายสากนะคะ
เฮ้
จาก FC โคราชนะคะ
เฮ้
ขอบคุณมากๆนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้บ่ไทยบ่แข็งเห็นบ่นั่น
เฮ้เฮ้มามา
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มื้อนี้เราก็สิพาพี่ปีใหม่เต้นฉลองเครื่องเสียงใหม่ค่ะ นี่ ถอยเครื่องเสียงมาใหม่ค่ะ เครื่องเสียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ปีเราจะเต้นกับใครนะคะ มาดูค่ะนักแสดงมีใครบ้างเออเหอ เอารายงานตัวหน่อยค่ะใครชื่ออะไรคะเบิงเบิงเบิงน้องสาวเพิ่น
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ฟังเสียงครับ ไป
พี่ไม่ว่าเสียงมาจากไสวะ
มามา
โอ้
โลโลโล
โอ้ไม่บ่เป็นใจ
โลโลโล
ของใหม่ของใหม่
ของไม่ค่ะของไม่
ของใหม่ว่าท่านหนุ่มจักใส่บ่แม่นว่าของใหม่ใส่บ่ได้เด้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อคณิสรโมกหอม ชื่อเล่นชื่อเป้ครับ
ครับ
หมายเลขที่1
โอ้โหมีหมายเลขด้วย
แนะนำ หมดจด
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอย่า
หนูชื่อเด็กหญิงสุทธิโชคบัวหอม ชื่อเล่นชื่อน้องโอ๊ต เลขที่9
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
มาออกกำลังกายค่ะ
โอ้ มาเลยค่ะ เอามาอันนี้ให้น้องว่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
โอ้ยนางงามนี่ก็ย่างกวนหน้าด่างอยู่บัดนี้บ่หูอยู่แล้ว มาพี่มามามา ไหม เอามาเข้าแถว เฮ้ยเฮ้ยโอ้สปีดก่อนหมู่เลยพวกอะเห็นบ่ เฮ้ยเฮ้ยฉลองเครื่องเสียงใหม่นะคะ ยะยะยะ เฮ้เฮ้เฮ้ เออ ฉลองเครื่องเสียงใหม่นะคะแล้วก็ ซ้อมเต้นไว้บุญกฐินนี้นะคะ แม่แม่ FC ท่านใดอยากจะมาเต้นด้วยกับน้องโอ๊ตกับน้องเป้มาได้เลยนะคะพอดีว่าวันที่4ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลยค่ะเยะเยะเฮ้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  โอ้ยน้องปีปีเฮากับม่วนคือกันล่ะคุณ เครื่องเสียงเราใจแห้งมื้อนี้ เพื่อ เอวมาเอวมา เอวเอวเอวเฮ้ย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  กระดูกอยู่บ่งใดค่ะกระดูกกระดูก <laughs> เออสวยทั้งพี่ทั้งน้อง เออ เออ ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายตอนเย็น
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
<laughs> ว่าแต่เฮ้ยเต้นตั้งสีหอมพี่เป้ <laughs> พี่เป้พี่เป้สอนหนูแหน่เฮ็ดจังได
ไปอย่าไปอย่าไป
เย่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 
เอมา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 
เฮ้ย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 
เอมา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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
Mami, está buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 carajo. Y te lo
เฮ้ย พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต เอ้าเต้นสวยๆมา
ไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เชื่อเชื่อเชื่อเฮ้ย
อย่าไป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 
ว่าไงน้องปีใหม่สู้พี่ไหม
อย่าไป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 
อ้าว เต้นดีๆเต้นดีๆออกงานแรกงานแรกกฐินนี่ค่ะกฐินกฐินเดือนหน้านี่ค่ะวันที่4นะคะ มาพบกับน้องช้าง เดอะแก๊งนะคะวันที่4เยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไม่บ่เป็นใจแล้ว <laughs>
เลย เอวมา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 
วิบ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 เอาเฮ้ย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  เออออกกำลังกายค่ะลดหน้าท้องค่ะ เชะเชะเชะเฮ้เฮ้ เออเขาเต้นคู่พี่โอ๊ตไหมเฮ้ย เออ เออ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามดูกันเยอะๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่า พี่ปีเฮานี่ก็สู้บ่ถอยค่ะเอ้า โย่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอ้ย เอวอยู่ไหนอะเอวอะเอวอะ
ขามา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 เฮ้เฮ้
โอ้ยพี่ปีนอนแล้ว <laughs> พี่ปีบอกขอนอนเบิ่งดีกว่า <laughs>
ขามาขามาขามา
พี่ปีบอกขอเป็นกำลังใจนะ
ขามา
นั่งให้เป็นกำลังใจพี่ๆว่า
ขามา ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
นั่งเคลียร์นั่งเคลียร์พี่ เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ปีบอกเดี๋ยวหนูเป็นกองเชียร์ กองเชียร์ดีเด่น
เอวมาเอวมาเอวมา เอวมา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  เยอะเยอะ
เฮ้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 เออหมอลำก็มานะคะหมอลำก็มา เฮ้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  รู้สึกว่าคนข้างหน้าเสื้อดำเขียวนี่จะจริงจังมากเลยนะคะโอ้โหเพื่อ เอานอนให้กำลังใจอีกแล้ว กินยาเคี้ยวว่าสัน เพิ่มพลังก่อนพี่ปีบอก พี่โอ๊ตกับพี่เป้เต้นไปเลย เดี๋ยวปีขอเพิ่มพลังแป๊บ
เอวมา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 
นอนให้กำลังใจพี่
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
เฮ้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  <laughs> เพิ่งน้องสาวเพิ่น <laughs> โกงคนโกงควายอยู่บัดเดียว เอ้า <laughs> เว้ย <laughs> เว้ย <laughs> เว้ย เอาละ ไปแล้วคุณ ข้านไปแล้ว เร็ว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  เออ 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 เออ
ยกย้ายใส่สะโพกด้วยกันนะฮะ
ท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
โยกย้ายสะโพกด้วยกันนะฮะ
เราก็ ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรด้วยนะคะ
สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง
ที่ขาดไม่ได้ก็แม่แม่ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอยเป็นแรงใจให้เราตลอดมานะคะ ก็ขอบพระคุณน้องเสือน้องสิงห์มากๆนะคะ เขาบริหารมือด้วยค่ะนี่ แถมแถมแถมจังหน่อยเออเออ
มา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 
ขึ้นห้านแล้วบัดนี้ เมื่อท่านผู้ชมเนี่ย
เอวมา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 
เยี่ยเฮ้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 ยเขาเอวมาล่ะพี่ปีคือบ่เอวมาเนี่ยเขาเอาเอวอยู่ใส่เอวเอว
สายสะโพกโยกย้ายด้วยกันนะฮะ
เยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> บังแล้ว <laughs> กวนหน้าดังแล้วคุณ ค่ะถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เฮาสิปล่อยให้หมอลำเฮาเต้นจังซี่ล่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ